ตอนเราเด็กๆ เราจะแคร์ว่าคนจะมองเรายังไง อยากมีสไตล์อยากดูซิ่ง
อืม
มีรอยสักนู่นนี่เพราะว่าแคร์
อืม อืม อืม
เซ็ตผมแบบนี้อย่างงี้แคร์ว่าคนอื่นจะมองเรายังไง
อืม อืม
เราเลยพยายามทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เราแคร์คนอื่น
อืม อืม
โพสต์โซเชียลทำอะไรก็ตามโพสต์มีอะไรเจ๋งๆ อวด เพราะเราแคร์แต่พอเราอายุประมาณสัก สามสิบ กว่าๆเราจะเริ่มเหนื่อยกับสิ่งที่เราทำเราจะเริ่มมีความรู้สึกว่าช่างแม่ง กูจะทำในสิ่งที่กูอยากทำนี่แหละ มึงจะมองกูยังไงก็ช่างแม่ง เพราะกูเหนื่อยจะแคร์พวกมึงละ และสิ่งที่ฮาที่สุดพอคุณอายุเท่าผมเนี่ยสี่สิบปลายห้าสิบคุณจะพบความจริงว่าไม่ได้มีใครมองมึงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่มีใคร
ขอแง่คิดที่ทำให้สู้ต่อไปในวันพรุ่งนี้เลยค่ะ เราไม่มีทางเลือกลูกค้าขา เราจะสู้หรือไม่สู้เราก็ต้องสู้ ถ้าไม่สู้ก็มึงก็ตาย แค่นั้นคนไม่สู้คือคนตาย คือถ้ามึงยังหายใจอยู่มึงนอนก็ไม่ได้อะไร มึงต้องสู้แค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าไม่มีทางเลือก แล้วก็ไม่ต้องขอกำลังใจใครด้วย จงให้กำลังใจตัวเองหายใจเข้า หายใจออก ลุกขึ้นอาบน้ำไปทำงานต่อสู้ค่ะ ปัญหาถ้าแก้ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าไม่แก้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ คุณลูกค้าค่ะ